ใช้เจ้าเครื่องอัดลูกปืนนะครับ ใช้อัดลูกปืนของ รถ เก๋งรถกระบะนะครับ ตัวนี้ ทำ ผ่านการทดสอบแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้จะรีวิวนะครับ วิธี การใช้งานแล้วก็ข้อควรระวังนะครับสำหรับแท่นอัดลูกปืนแบบนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ที่ตอนใช้งานไม่ได้เทสไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า เจ้า อุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับ มันยังไม่ ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องใช้ตัวไหนอัดยังไงนะครับ เพราะว่าไม่เคยอัด แบบใช้เครื่องอย่างนี้นะครับ เราจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าจุดไหนมันต้องใช้ยังไง เราจะสังเกตดูอุปกรณ์ผมครับ เหล็กอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพียบไปหมดนะครับ อ่ะให้ดูนะครับ ตัวของ เครื่อง ตัวนี้ว่ามัน เป็นยังไงอ่ะ เริ่มจากนะครับแท่น ตัวนี้นะครับ ใช้เหล็ก รางน้ำนะครับ หน้า3นะครับ ถ้าเป็น หน้า4ของผมมัน4นิ้วมันบางนะครับ รู้สึกว่ามันจะบางกว่าเหล็ก3มิลไอ้เหล็กไอ้รางน้ำ3นิ้วนะครับ ก็เลยใช้เป็นเหล็ก3นิ้ว เพราะว่า แม่แรงที่ใช้นะครับ แม่แรงที่ใช้ก็เป็นแม่แรงแค่10ตันนะครับ10ตัน ตัว แท่นเสาตัวนี้ ตอนแรกว่าจะใช้เสาตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันหนาแค่3มิล ก็เลยเอาตัวรางน้ำมาเสริมด้านข้าง ทีนี้ ใช้ ข้างบนนะครับกะว่าตอนแรกว่าจะทำเผื่อ แม่แรง20ตันด้วยนะครับ ทีนี้ลองมาอัด ดูแล้วเมื่อคืนนี้ก็10ตันก็เอาอยู่นะครับ10ตันก็ออกนะครับ ของรถเก๋งนะครับ ลูกปืน ตัวนี้นะครับ อัดออกเมื่อคืนนี้ สิ่งที่ควรระวังเวลาเราใช้งานนะครับ ไอตัวขาประคองด้านข้างเนี่ย มันต้องแข็งแรง เพราะว่าเวลาดันแม่แรงมันจะยันมาด้านนี้นะครับ มันจะดันมาด้านนี้ ทำให้ อุปกรณ์มันค่อนข้างจะขยับ เดี๋ยว วันนี้นะครับเราจะ เปลี่ยนอีก ตัวหนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนอีกล้อหนึ่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายวิธีการอัดให้ดูนะครับ ว่าอัดยังไงนะครับ จะมีแม่แรงตรงนี้ผมถอดออกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่นอกบ้านเมื่อคืนนี้ไม่ได้เอามาติด ก็แค่เอามาตั้งใส่ครับ ตั้งใส่แค่นั้นเอง เดี๋ยวจะ ใส่ให้ดู วิธีการอัดก็ไม่ยากนะครับ สามารถดูในคลิปตัวเต็มได้นะครับ เดี๋ยวจะอัพให้เร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ